โอ้ สุดยอดมากพี่น้องเอ้ย เมืองไทยขนาดว่ารถตู้เพิ่นยังต่อแถวเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า
จ้า
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า ฝั่งลาวฝั่งไทย และก็ผู้ที่อยู่ต่างประเทศนำเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสาวสะหวันพี่จ้า มื้อนี้สาวแก้วพาน้องแววมาเบิ่งถนนหนทางเมืองไทยพี่จ้า เบิ่งแน่กว่า รถรางเพิ่นนี่หลายคักหลายแน่ ถนนหนทางเพิ่นก็ว้า น้องแววว่าหลายเส้นหลายเลน ตื่นตาตื่นใจแฮงขนาด มีฮอดทางด่วน ทางเทิง ทางไปสารพัดสารเพ น้องแววเห็นแล้วเป็นคิดเห็นจั่งใดในถนนหนทางเมืองไทย
เป็นตาย้านอยู่นะ อลังการแฮงอีหลี ประสานกันอยู่แน่ ตำเส้นข้าวปุ้น
อลังการขนาด ถนนหนทาง รถรางก็หลายหลายเนาะ
บ่ได้หรูหราแต่ห้างได้ เส้นทางก็หรูหราคือกัน หลายแยกหลายเส้นหลายสายแฮงอีหลี มาผู้เดียวน่ะหลง บ่จักซ้ำ บ่จักเมือจักมาซ้ำ ต้องไปนำหมู่
บอกเลยว่าถนนเพิ่นนี่แบบว่า สิบอกว่าจั่งใด ข้างล่างก็บ่ได้แม่นว่าสิมีแต่เลนเดียวเนาะน้องแววเนาะ ข้างบนก็บ่ได้แม่นว่าสิมีแต่เลนเดียว คือหลายเลนขนาด แต่ก็หลายชั้นขนาด คือเพิ่นสร้างทางด่วนทางหยังเพิ่นนี่ได้มาตรฐานแฮงเนาะน้องแววเนาะ
จัดเป็นระบบระเบียบคักหลาย ขาออกขาเข้า เลนไผเลนมัน
แล่นสะดวกสบายขนาด คันแนวบ่เชื่อสาวแก้วสิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศรอบเด้อว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่เนาะ นี่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นถนนทางขาออกไปพู้นแหละจ้ะเนาะ ต่างจังหวัดเนาะพี่น้อง ก็ยังหรูหราขนาด น้องแวว อันนี้คือทางเมือได๋นี่ ทางเมือบ้านได๋นี่
แม่น
อันนี้ทางเมือบ้านได๋นี่ เส้นทางเมือบ้าน ยังหรูหราขนาดนี้เลย เบิ่งแน่เพิ่นเฮ็ดน่ะ บอกว่าถนนหนทางเพิ่นน่ะ เพิ่นนี่ก็หลายชั้นหลายเลิบขนาด เบิ่งแน่ อันที่บอกว่าทางด่วนเพิ่น เทิงๆ ที่เฮายืนอยู่นี่นะ นี่คือเทิงๆ นี่คือทางด่วน
สะพานลอยที่เป็นกล่องทางด่วน
บอกว่าเฮายืนอยู่นี่คือสะพานลอย แล้วก็ข้างๆ เทิงนี่คือเป็นทางด่วน บอกเลยว่าหรูหราค่ะพี่จ๋า สวยงามขนาด รถเพิ่นแล่นไปแล่นมาสลับซับซ้าย เบิ่งแน่กว่า น้องแววนับเบิ่งอยู่ว่าจักเลน
หนึ่งเลนเนาะ สองเลน
นี่บ่แม่น อันนั้นหนึ่งวางรถจอด สอง สาม สี่ ห้า ฝั่งนั้นคือห้าเลน แม่น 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 บ่แม่นว่าเขาสินับแบบนั้นได้ บ่แม่นว่าเลนเดียวนี่ได้ อันนี้คือแบบนั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเลน ฝั่งนั้นคือนี่อีก
บางหนึ่งเลนน่ะอยู่ห้าคันเนาะ
แม่น ห้าหกคันพู้นแล้ว แต่ว่าเพิ่นสิสลับเลนไว้ ຄັນແນວວ່າບໍ່ໄດ້ປຽບທຽບເດີ ຄັນແນວຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ມີເສັ້ນດຽວ ເຈົ້າແລ່ນໄປຂ້ອຍແລ່ນມາ.
ມີແຕ່ສອງ
ສອງຄັນລົດ ເຈົ້າແລ່ນໄປຂ້ອຍແລ່ນມາ.
ລົດສອງຄັນລົດນີ້ ເຈົ້າໄປຂ້ອຍມາປະສານກັນ. ອັນນີ້ເພິ່ນຊິມີຂາໄປກັນຕ່າງຫາກໄດ໋ ຂາມາກັນຕ່າງຫາກ. ແມ່ນ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ວ່າຢູ່ໃນເສັ້ນດຽວກັນໄດ໋.
ແມ່ນ ແບບວ່າຫົນທາງເພິ່ນກໍຫຼູຫຼາ ສະພານລອຍເພິ່ນກໍຫຼູຫຼາ ຫ້າງເພິ່ນກໍຍັງຫຼູຫຼາເນາະພີ່ເນາະ ແບບ ອຸ້ຍ ສະດວກສະບາຍແຮງ ແບບວ່າ ຄືແບບວ່າສຸດຍອດແຮງວ່າຊັ້ນຊະ ປະເທດເພິ່ນ ເມືອງເພິ່ນ ສຸດຍອດແຮງເມືອງເພິ່ນວ່າຊັ້ນຊະ ຄືຈະເລີນໝົດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງເລີຍ ບໍ່ຊິວ່າເປັນຖະໜົນຫົນທາງບໍ ຫຼືວ່າຫ້າງບໍ ຫຼືວ່າສະພານລອຍນີ້ ຄືຫຼາຍຄັກຫຼາຍແນ່ ແຕ່ກວ່າຖະໜົນເພິ່ນນະ ເປັນຊັ້ນ ເປັນຊັ້ນໆ ນີ້ຄືຫຼາຍຊັ້ນຂະໜາດ ຄືນ້ອງແວວວ່າມານະ ຜູ້ມີຫົນທາງໂຄ້ງທາງໂງເນາະຈ້ະເນາະ ມີຊັ້ນບົນຊັ້ນລ່າງ. ບອກວ່າຫົນທາງເພິ່ນ ຂະໜາດວ່າທາງດ່ວນນີ້ນະ ຍັງແບບວ່າຕົງກາງນີ້ ຄັນແນວວ່າຝົນຕົກ ຟ້າລົມຝົນຕົກນີ້ ຊົນກໍໄດ້ ເປັນຮົ່ມເລີຍ. ຄືຢ່າງອັນຄົນເພິ່ນຂັບມໍໄຊຂຶ້ນເທິງນັ້ນນີ້ນະ ຊັ້ນຊະ ຈອດລົດໄດ້ບໍ່ ຫຼືວ່າລົດໃຫຍ່ເພິ່ນກໍຈອດໄດ້ ຄືຢ່າງລົມແຮງໆ ເພິ່ນບໍ່ຢາກຂັບຝ່າຝົນເນາະ ມັນອັນຕະລາຍວ່າຊັ້ນຊະ ເພິ່ນກໍຈອດອັນເຊົາ ຈອດພັກໄດ້ເລີຍ ມັນມີໃຫ້ຫຼົບຝົນອີກຕ່າງຫາກ. ບອກວ່າອັນ ເບິ່ງແດ່ກໍເສົາ ອັນ ຊິວ່າເສົາຊະດອກ ເສົາສະພານເພິ່ນເນາະ ນ້ອງແວວເນາະ ເສົາສະພານເພິ່ນນີ້ຄືໃຫຍ່ແຮງ ເພິ່ນສ້າງໄດ້ມາດຕະຖານແຮງ. ແລະອີກຢ່າງຄືເມືອງບ້ານເພິ່ນນີ້ເປີດຟືນເປີດໄຟຕະຫຼອດ. ໂອ້ ສຽງລົດ ບິນຈັກຮ້ອຍເດ້ ຄືຢ່າງບ້ານຕະຫຼອດສາຍເລີຍ ແບບວ່າມີໄຟອັນໃນຫົນທາງຫັ້ນນະ ຊິວ່າຊັ້ນ ມີໄຟໃນຫົນທາງເພິ່ນເປີດຄືຕະຫຼອດ 24 ຊິວ່າ 12 ຊົ່ວໂມງຍາມກາງຄືນວ່າຊັ້ນຊະ. ຂະໜາດວ່ານີ້ເປັນເວລາທຸ່ມ 2 ທຸ່ມ ຄົນກໍຍັງຫຼວງຫຼາຍຄືເກົ່າ. ອັນນັ້ນຄືເພິ່ນຕໍ່ແຖວຂຶ້ນລົດເນາະ ແມ່ນບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດນີ້? ແນ່ບໍ່ ມີຄວາມເປັນລະບຽບວິໄນຂະໜາດນີ້ຈ້າ ຢູ່ເມືອງໄທເນາະ ຢູ່ໃສເຮົາກໍເຫັນຄວາມເປັນລະບຽບວິໄນ ບໍ່ວ່າຊິເຮັດຫຍັງກໍຕາມເນາະຈ້ະເນາະ ບໍ່ວ່າຊິເປັນໃນຮ້ານຄ້າຮ້ານຂາຍບໍ່ ຫຼືວ່າຕາມສະຖານທີ່ຕ່າງໆ ຕາມເຊບອກເຊເວັ່ນເນາະ ກໍຊິເຫັນນະຄົນໄທເພິ່ນຕໍ່ແຖວອັນ ເພື່ອຄວາມເປັນລະບຽບວິໄນ ບໍ່ວ່າຊິເຮັດຫຍັງກໍຢ່າງເນາະ ແລະການຂັບຂີ່ຈະລາຈອນກໍແມ່ນເນາະ ພີ່ໆເນາະ ນີ້ ເມືອງໄທລົດຫຼາຍ ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍຂັບຂີ່ມີລະບຽບວິໄນຂະໜາດ.
อันนั้นขนาดว่า
หลาย
เออ ขนาดว่าเป็น
คนก็หลาย
คนก็หลาย อันนั้นขนาดว่าเป็นศาลาวางถ้ารถเด้น้องแววนั่นน่ะ
ยังเต็ม
เออ คนก็ยังเต็มแน่นหนาคือเก่า ขนาดว่านี่เป็นเวลาทุ่ม 2 ทุ่มได้ แน่กว่าอันเว้าพื้นนั่น ขนาดทางขึ้นสะพานลอยเพิ่นนี่นะ ยังเป็นนั่นบันไดเลื่อน เห็นบ่
ขึ้นมาเนาะ ขึ้นมาสะพานลอยค่ะ
ทางขึ้นสะพานลอยยังเป็นบันไดเลื่อน คิดเบิ่งหั้นแหล้ว แบบว่าเพิ่นพัฒนาแฮงเนาะจ้ะเนาะ เมืองไทยเพิ่นน่ะ สะพานลอยเพิ่นก็มีให้ข้ามแบบบ่ต้องย้านอันตรายเลย พาน้องแววย่างชมสะพานลอยเนาะ เบิ่งแน่ก็ยาวคักยาวแน่ เออ เย็นสบายขนาดน้องแววอะ อยู่บ้านสาวลาวนี่บ่เคยเห็นได้พี่ๆ จ้า สะพานลอยนี่เนาะ
ไปค่ะ น้องแววไปกินเตี๋ยวค่ะ อันนี้ไปน้องแวว
น้องแววอยากกินเตี๋ยว
หิวข้าวแล้ว
น้องแววหิวข้าว น้องแววว่าพาไปกินเตี๋ยวแน่ น้องแววว่า สะพานลอยเพิ่นก็เปิดไฟอันแจ้งสว่างเลย บ่ต้องย้านเลยพี่ๆ จ้า ถนนหนทางเพิ่นเนาะ ว้า หลายเส้นขนาดเนาะพี่เอ้ย เพิ่นน่ะ หุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมคักขนาดเนาะจ้ะเนาะ ไฟเพิ่น บ่ว่าสิเป็นไฟรถเพิ่นน่ะ เส้นทาง โอ้ย ออนซอนถนนเมืองไทยเนาะพี่ๆ จ้า หลายเส้นขนาดเนาะจ้า งามคักงามแน่ โอ้ สุดยอดมากพี่น้องเอ้ย เมืองไทยขนาดว่ารถตู้เพิ่นยังต่อแถวเนาะจ้ะเนาะ คนหลายคักพี่ๆ จ้า แถวยาวเลยนะจ๊ะเนาะ โอ้ ป้า สุดยอดคักเนาะ อยู่เนาะเมืองไทย